ในคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบาย price pattern ของหุ้น XO Exotic Food นะครับ ที่ทำทรงแบบ falling wedge นะครับลำดับแรกเนี่ยหุ้นต้องอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับอันนี้ถ้าอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนก็คือแท่งเทียนเนี่ยจะต้องอยู่เหนือ EMA 50 นะครับถึงบ่งบอกว่าหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น นะครับพอขึ้นไปหุ้นทุกตัวนะขึ้นไปทุกครั้งจะต้องมีการย่อตัวเพื่อปรับฐาน นะครับซึ่ง falling wedge เนี่ยราคาจะขึ้นไปนะฮะแล้วก็ลงมา ขึ้นไปลงมาปากมันจะแคบลงเรื่อยๆนะครับพอถึงจุดหนึ่งนะก็จะมีแรงซื้อขึ้นมานะครับเราสามารถ follow buy ตามทฤษฎีนะครับเมื่อราคาเนี่ยราคาหุ้นหรือแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือนะครับแนวต้านก่อนหน้านี้นะฮะเราก็สามารถ follow buy ที่จุดนี้ได้นะครับก็คือ วิธีการเข้าซื้อหุ้นหรือลงทุนกรณีที่ ไม่ได้ซื้อก่อนหน้านี้หรือว่าไปดูหุ้นตัวอื่นอยู่นะครับ